กราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับชูก้าเหมือนเดิมเลยเพิ่มเติมที่ช่องจูก้า Sugar Free จ้ะ วันนี้เรามาพบกันกับเกม Wild Bandito นะจ๊ะ หรือว่าน้องหน้าผีนั่นเอง ส่วนตัววันนี้แอดพกมา ห้าพันสี่ร้อย นะคะทุกคน อืม มาลองไม้สิบก่อนเลยแล้วกัน โอ้โห อย่าบอกว่าจะมาแตกไม้หนึ่งโอ้สวยสวยคูณสี่ โอเคเก้าสิบเจ็ด ในเมื่อน้องแตกขออนุญาตปรับขึ้นเลยนะจ๊ะวันนี้พกมาหนักสักนิดนึงแต่ขออนุญาตปั่นเองไปก่อนโอ้ยไวสวยๆ ให้เชให้เช เคโตเคโตหนึ่ง โอ้โหไหลอย่างรวดเร็วโอ้โหไหลไปน้ำปรับขึ้นดีกว่า เบาๆ ให้สามสิบ ให้ฉีให้ฉี ฮัทชะ อู้ ขอไหลๆหน่อยนะขอไหลๆหน่อยค่ะโอ้เราได้กำไรมาจากเกม น้องกระต่ายนะคะทุกคน แต่ว่าต้องช่วงนี้แอดเล่นดึกหน่อย ขอคิวแถวหนึ่ง ไม่เม อากาชิอ้าวเคอู้ scatter ลงโอ้สองตัวเห็นใบ scatter ซะแล้ว โอ้โหอากาชิโอเคแถวสองหน่อยได้ไหมไม่ได้จ้า เอสวยขอเจแถวสามสิบแถวสองก็ได้แต่ก็ไม่ให้ อู้สวยงาม เปิดเทอร์โบหน่อยแล้วกันนะจ๊ะรวดเร็วทันใจอู้อู้ไหลไปน้ำเอ้าสวย ร้อยเก้าสิบแปดโอเค อู้ไหลไปน้ำเลยเธอ scatter ลงสามตัวโอเค นึกว่าจะไม่ได้ดู scatter ลงแล้ว สิบสองหมุนค่ะโอ้โหคูณตัวคูณเราจะไหลไปเรื่อยด้วยนะขอคูณสวยๆ ทำพาราดำพำพำ อู้เจสวยค่ะ คิวไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราต้องไม่เป็นไรเราต้องชมเกมน้องเกมน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นสิบสวยค่ะขอ ขออะไรดีมันไม่มีอะไรขอ อุ้ยเจสวยค่ะขอเอเดี๋ยวหนึ่ง อุ้ยไม่ให้อ่ะใจร้ายมากเลยคูณเจ็ดแล้วนะขอตัวจ่ายหน่อยได้ไหม Scatter ซ้อน scatter ลงมา เราจะได้หมุนเพิ่ม ไม่งั้นก็ โอ้แต่เราได้แน่ๆคือตัว J นะคะ scatter เลยไปแล้ว เอาโอเค J ยังดี เอเดี๋ยวหนึ่ง ให้ไม่ให้ คูณแปด J สวยค่ะโอ้ตัวจ่ายถูกมากขอสิบโอเค อากาชิ อีกหนึ่งหมุนสุดท้ายแล้ว โอ้หมดไป โอเคยังได้สามร้อยเก้าสิบสามโอเครับมาก่อน ไม้สามสิบไหนๆก็ไหนๆขออนุญาตตบขึ้นเลยแล้วกันไม้สี่สิบ จะทำเพื่อความบันเทิงนะคะย้ำชัดนะ โอ้ขอเคเดี๋ยวหนึ่ง กีตาร์ก็ได้ ขอตัวแพงๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอสิบแถวสองค่ะไม่ให้จ้ะ ขออะไรไม่ได้อย่างนั้นเลยช่วงนี้โอ้เอแถวหนึ่งโอ้สวยเอแถวหนึ่งนั้นแหละ สวยดอกนี้สี่ร้อย คูณห้าไปแล้ว อะไรต่อโอ้โหไม่มีตัวต่อแล้ว เอ้าลืมดู ตะกี้ได้ scatter เหรอ ต้องกำไรแล้วนะเธอ โอ้ว่าวรัวมาก ว่าวไปห้าว่าวไปหก โอ้โหเป็นไม่ได้แล้วเป็นไปแล้วเหลือสามหมุนสุดท้ายของเราไม่มีแตกสักไม้เลย โอ้โหแตกมาก่อน เอาได้มาร้อยหกสิบสอง หมุนสุดท้าย โอเคดอกนี้สามร้อยเก้าสิบเจ็ดอู้ไหลไหลหน่อยเธอ หมุนสุดท้ายไปแล้วหกร้อยสี่โอเคกำไรกำไรดอกนี้ได้กำไรแน่ ตามเจ็ดร้อยหกสิบหกโอเคค่ะ ยังดีนะคะยังดี ไม้สี่สิบในเมื่อไม้สี่สิบจ่ายเราปรับขึ้นเลยอย่างรวดเร็ว แอดไม่กล้าปรับไม้เป็ดสูงมากอุ้ยตอนนี้ตัวผู้ชายแพงด้วย อู้เคบาน วายลงเต็มกระดานขนาดนี้แต่ไม่มีจ่ายโอ้สี่ร้อยห้าสิบห้า โอ้สวยต่อหน่อยได้ไหม โอ้ถ้ามีกีตาร์อีกตัวหนึ่งโอ้ไม่อยากจะคิด อากาชิโอ้ scatter อีกตัวหนึ่งลงมาไหม โอ้โหสวยค่ะ สิบค่ะโอเคเลย scatter ลงสามตัวแล้วแล้ว หมุนฟรีสิครับผม โอเคเกมนี้แม่แอดมองว่ามันแตกนอกแตกในดีนะ แล้วก็เข้า feature ได้ง่ายโอเคแต่ว่า แจกไม่แจกอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> อูเอสวยค่ะ ต้องชมน้องนะคะน้องผีน่ารัก อันนี้เป็นสูตรมั่วซั่วตัวเหลวของแอดนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันเริ่มเค็มมันก็รีเกมนะ <laughs> อันนี้สูตรสูตรสูตรมั่วซั่วตัวเหลวของเราไปเรื่อยนะทุกคน เออ เอาละครับรางวัลก็โตถือว่ายังดี ตอนนี้หนึ่งหนึ่งห้าห้าหลังจากกินเกลือกินแกะมาหลายวัน ยังคงเหลืออีกหกหมุนเอากำไรแน่นอนคูณสิบเอ่อคูณเก้าไปแล้ว ขอขอหน่อยได้ไหมโอเคเคแถวสอง อู้สวย แปดร้อยคูณสิบเอ็ด อ้าวเลิศคูณสิบสองอุ้ย กำไรแน่นอน หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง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 ศูนย์หนึ่งศูนย์โอเครับรับซับมาก่อนนะเจาะดอกนี้ ยังคงเหลืออีกสี่หมุนนะคะเราก็สู้กันต่อ กำไรแน่นอนกำไรแน่นอน เธอไหลๆขออีกโอ้โหหมุนสุดท้ายไปแล้วอุ้ยแต่คูณสิบสองนะจ๊ะ ตรงนี้ กำไรแน่ๆกำไรแน่ๆไม่กินเกลือแล้ววันนี้วันดีของอาจูก้านะคะไม่กินเกลือไม่กินแกบถือว่าเลิศ หมายห้าสิบไปแล้วจริงๆเราได้กำไรเราต้องถอยนะทุกคนแต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าเรายังคงมีความโลภนิดหน่อย <laughs> ช่วงเวลาดึกๆนะคะอันนี้ไม่แนะนำไม่ทำตามแต่แอดเล่นตอนดึกๆนะทุกคนบอกเฉยๆ โอ้โหกำไรมาแล้วเอา ขอเคสวยๆหน่อยได้ไหม อากาชิอากาชิหน่อยได้ไหมอู้ scatter ลงมาตัวเดียว โอ้โหสวยค่ะไหลลูกนั้นแหละ โอ้โหเลิศไหลต่อเคโดสองอุ้ย กำไรห้าร้อยสี่คูณต่อคูณเจ็ด รางวัลก็ตกว้าว ปรบมือไอ้ถูกกาขาไม่เกลือแล้ววันนี้หนึ่งหกหกสอง หายใจโล่งคอหน่อยนะ <laughs> หลังจากกินเกลือมาแล้วหลายครั้งนะโอ้จริงๆกำไรมาไกลแล้วเนี่ย โอ้โหห้าร้อยสี่ โอ้ยขออนุญาตพักหายใจสักครู่โอ้โหตื่นเต้นมากเลยอ่ะโอ้ใจเต้นรัวความดันเราขึ้นเลยนะ <laughs> นานๆจะได้กำไรกับเขานะคะ หลังจากกินเกลือมาหลายรอบ ไม้เจ็ดสิบโอ้โหช่วงเวลาสำคัญนะคะจะทำเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำไม่ทำตามแต่จริงๆเกมนี้ max bet สูงสุดสี่ร้อยโอ้แต่ว่ามันจะเยอะไปไหม มันน่าจะไหลเป็นน้ำแน่เลยอะ ส่วนตัวขอไม้ร้อยสักสิบทีหนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้แต่มันก็ได้น้อยนะห้า หกอู้ scatter ลง มาลุ้นดอกนี้ไม้ร้อย สาธุเล่นของแล้วนะ ขอแบบ บึ้มบ้ามเลยนะ ขอสัก เกือบสองหมื่นเลยได้ไหม <laughs> เยอะไปหรือเปล่า แต่จูก้าโลภไปไหม แต่เราก็หวังนะคะ อยู่ได้ด้วยความหวังนะจ๊ะว่าเธอน้องหน้าผีน่ารักปุ๊กปิ๊ก ให้เราหน่อย โอ้โหอย่าบอกนะไม้แพงไม่จ่าย ไม้ร้อยไม่จ่ายเลย เป็นไปได้แล้วเป็นไปแล้วหนึ่งหมุนสุดท้าย โอ้โห จ่ายมาแค่เจ็ดสิบห้าเท่านั้นอะไรกันคะเนี่ยโอ้โหไม่ได้แล้วทั้งนั้น รู้สึกว่าน้องเริ่มดึงคืนทั้งนั้นแอดพอเลย ถ้าเป็นแบบนี้น่าจะดึงคืนแน่นอน ขออนุญาตจะทำเพื่อความบันเทิงนะคะทุกคนจากลากันตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวน้องดึงคืนของแอดนะคะกำไรแล้วต้องถอยนะคะ แนะนำขอเกมเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวแอดมาจัดตามคำขอนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ